บัวสายค่ะ วันนี้บาน เต็มที่หน่อย นะคะ เรา ปลูกไว้ก็ได้ชื่นชมเช้าๆ แค่ชมพู ออกทีละช่อสองช่อไม่รวมไม่พร้อมใจกันเลย เนี่ยนะคะเขาแอบบานอยู่ แต่เขาอยู่ในร่มเขาจะสีไม่ค่อยสวยนะคะ สีเขาจะจางค่ะ เด็กไม่ได้เอา EM มาฉีด ถ้าเผื่อฉีด EM เขาก็จะเข้มขึ้นค่ะ ถ้าเขาอยู่ในร่ม เดี๋ยวป้าน้องจะเอา EM มาฉีดค่ะ นี่เชอรี่นะคะ
แอบบ้าน
ดอกเขาบานแต่คิดว่าไม่ติดค่ะ เพราะเพิ่งปลูกใหม่ ออกมาหลอกให้ป้าน้องดีใจนะคะ เชอรี่ถ้าเผื่อเขา ติดลูกจริงๆนี่เขาจะ เป็นพวงเลยนะคะ ที่บ้านปลูกเชอรี่หลายชนิดเลยค่ะ นี่ก็อีกชนิดหนึ่ง นี่ก็อีกชนิดหนึ่งค่ะ เชอรี่ ไม่ทราบว่าเขาเคยออกดอกเหมือนกันค่ะ แต่ยังไม่ติด ใบเขาก็แปลกใครเคยเห็นดอกใบยะนางมั่งค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกใบยะนาง เมื่อปีที่แล้วเพื่อนให้เหลืองจันทบุรีมาค่ะ ป้าน้องมาเกาะรากเลาะเริ่มติดแล้วนะคะ ข้างต้นไม้ป้าน้องก็จะ ปลูกทั้งดอกไม้ทั้งผลไม้นะคะ นี่ดอกบวบนะคะ กับพวงคามเห็นไหมคะ นู่นดองดึงอยู่นู่น นู่นดอกดองดึงกระบวบค่ะ พริกอ่อนป้าน้อง เริ่มออกเม็ดนะคะ ซ่อนอยู่ข้างในอะค่ะ บอกว่าปลูกผักบุ้งเนี่ย ให้จิ้ม ลุ่มละเม็ดสองเม็ดห่างๆนี่จิ้มเป็นกระจุกเลย คนเดี๋ยวนี้พูดยากเคนสีม่วงค่ะ